ป้าปาเย็นไหม
อืม เย็นครับ
สวัสดีค่ะทุกคนหนู
อ่าทำเบาๆทำเบาๆอ่ะทำเบาๆอ่ะกินอ่ะกิน
อยากจะกิน
กินได้ไหน
ไก่
สวัสดีครับ
ไก่ เค เอฟซี
โอเคอ่ะพออ่ะหนูอ่ะ สวัสดีค่ะ กินเลยลูก ถ้าลูกมากิน KFC อืม ครับเนาะ
เผ็ดไหม
เผ็ดครับ
แต่อันนี้มันเปรี้ยว
อร่อยไหม อืม
อืม
อืม อร่อยไหมลูก เดี๋ยวมา อร่อย
มันก็อะไรอ่ะ
อืม พ่อจีให้
อือหือ
กินคลิปก็ลูกครั้งแรก ในชีวิตพี่น้องเอาดูอ่ะอันนี้ของน้องนะ
จะกินแล้วค่ะ
โอเค ลูกสาวใหญ่แล้ว
หนูก็บางกินเก่งมากเลย
ได้ไหม หอมพ่อเลย
ป้าปาเย็นไหม
อืม เย็นครับ
มันไม่เย็นอ่ะ
อ่ะกินเลยลูกเดี๋ยวพ่อจีกให้แล้ว อันนี้มันเผ็ดนะ อืม
อันนี้มันเผ็ดอันนี้มันไม่เผ็ด
ทอด เยอะมาก อืม
เอ๊ะอันนี้เป็นเผ็ดไหม
อืม
ไม่เผ็ด
ไม่ครับ น้องอันดา น้องอันดาคนสวย ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ ว่าจีกให้ อร่อยไหมลูก โอ้ร้อนนะอ่าดูอ่ะ
หนูไม่เอาค่ะ
ไอจีกเอง โอเคตัวนี้ไม่เอาเหรอคะโอเคเดี๋ยวพ่อกิน
เฮ้ยจะจิ้มขาหนูทำไมเนี่ย
โอเคโอเค เดี๋ยวพ่อจิ้มตัวนี้ ใส่มือกินโรเดอร์จะว่าได้พี่น้อง ไม่เป็นไรลูก
อร่อยนะ
อร่อยแล้วครับ ชวนท่านผู้ชมกินหน่อยท่านผู้ชมกินด้วยกันค่ะ กล้อง
หนูยังไม่เป็น
<laughs> ยังไม่เป็น ดีใจหลายพี่น้องกินข้าวกับลูกสาว สาว คนโต คิดถึงพ่อหรือเปล่า
ไม่ถึงค่ะ
กินเยอะๆนะนี่ตัวนี้พ่อให้ ตัวนี้กินเป็นหรือเปล่าคะกินเป็นหนูกินเป็นไหม ไม่เป็นบอก
เป็นลินแม่แม่
เราไม่เยอะ โอเค
อันนี้เป็นคำใหญ่อ่ะไม่รู้จัก
กินข้าวน้อยหน่อย
มันตัดไม่ได้อ่ะ
หนูกินก๋วยเตี๋ยวกับพ่อไหมลูก
ไม่กินค่ะ
<laughs> ไม่กิน
หนูกินไม่หมด
เดี๋ยวหนูกินไม่หมด เช็ดตัวนี้เช็ดมือนี่ มาพ่ออีกป้อนนะ ไปจิ้มนิดนึงเนาะ จิ้มได้ไหม
จิ้มไม่ได้เนี่ย
จิ้มอ่าจิ้มตัวนี้ โอเคนี่นี่ นี่เก่งมาก กินเยอะๆเก่งมาก กินเป็นไฟเลยเนาะ เปื้อนดูดิมันเปื้อนมันเปื้อน
มันเอาค่ะ
กินไหมยัง
อืมและ
อืมห่วงเล่น อันไหนอยู่น้ำผมเนี่ยห่วงเล่นพี่น้องโอ้ยอยากให้ได้พาไปเล่น อยากให้พาไปหลอก
พาด้วยหนู
หนูจะเล่นอะไรหนูจะเล่นน้ำหรือเล่นอะไรเล่นบ้านบอลบอก
ขึ้นบ้านบอลกับว่ายน้ำ
ลอง บ้านบอลกับว่ายน้ำ เดี๋ยวพ่อพาไป
พ่อบอล
จ้า
ถ้าอันอันนี้หนูจะเล่นทรายด้วยแล้วหนูก็ไปเล่นว่ายน้ำ
โอเคค่ะ
อิ่มไหมพ่อปอน
<laughs> ทำไม
อิ่มไหม
ทำไมอ่ะ
พ่อปอนอิ่มไหมคะ
อิ่มค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหนูอยากไปสระน้ำไปแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ
หนูอยากไปอ่ะ
โอเคอิ่มละ สวัสดีก่อนเลยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
พูดเด็ก
กดใจด้วยค่ะ ตอนกินทีนี้
กดแชร์ให้พ่อปอนด้วยค่ะ
หนูยังไม่กินอ่ะ
เก่งเลยเดี๋ยวก็เก่งลูกเดี๋ยว
หนูก็ยังไม่เป็นไง
เอาไปแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาลูกเดี๋ยวจะพาลูกสาวไปเที่ยวเนาะเนาะลูกเนาะ ไปเล่นบ้านวันนะ ลูกพ่อเรื่อง ไปแล้วครับสวัสดีด้วย
อันนี้หนูอันนี้หนูอันนี้หนูมาให้พี่หวานไปบ้านบอลกับหนูด้วย
สวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะเอาสวัสดีค่ะก่อน นี่สวัสดีกล้อง
สวัสดีค่ะพ่อ